เฮ้สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลมีเดียกลับมาเจอกันกับเกลอีกแล้วนะคะ แล้ว อี พี นี้เกลอยู่ที่แฟรงค์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีค่ะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าที่จริงแล้วไม่ได้กะจะทำวิดีโอนี้เลยนะ เพราะว่าเหนื่อยนะมาทำงานรอบนี้ เกลก็กะแค่จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็กลับมานอนพักที่โรงแรม แต่ว่าปรากฏว่าตอนที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีชาว local นะคะเขาเดินมาบอกว่า เฮ้ยเธอเธอเธอรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยคืนนี้มันมี festival ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ เขาหยุดจัดไปตั้งแต่โควิดแล้วเนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่เขากลับมาจัดใหม่อยากให้เธอได้ไป เพราะว่ามันจัดที่แม่น้ำหลักของแฟรงค์เฟิร์ตนั่นก็คือแม่น้ำเมนส์นะคะ แล้วเขาก็บอกมันจัดยันแบบยาวไปเที่ยงคืนเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องไม่พลาดค่ะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างกับ festival ที่ชื่อว่า
Mainuferfest.
ไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เซลฟี่ก่อนออกจากโรงแรมเนาะ เสร็จแล้วก็นั่งรถ tram ไปลงใจกลางเมืองเก่า ถึงแล้วที่นี่เรียกว่า
Römerberg.
หลังจากนั้นเดินทะลุมาเราก็จะเจอแม่น้ำไมน์แล้วค่ะ เดี๋ยวเกลจะเดินข้ามสะพานเพื่อไปเดินฝั่งตรงข้ามก่อน และสะพานเหล็กชื่อดังนี้เรียกว่า
Eiserner Steg.
ครั้งนี้มานี่ถือว่าคนแน่นที่สุดเท่าที่เคยเห็นเลยค่ะ เทศกาล mainuferfest ถ้าเราแปลเป็นภาษาอังกฤษตรงตัวเนี่ย มันก็คือ Main River Festival River แปลว่าแม่น้ำ Festival แปลว่าเทศกาล ซึ่งงานนี้มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งสามสี่ศูนย์ เป็นการฉลองของชาวประมง งานนี้จัดทุกปีใน weekend สุดท้ายของเดือนสิงหา ไม่แน่ใจว่าวันไหนแต่เขามีโชว์ดอกไม้ไฟด้วยโชว์พลุ โดยมีอีกหนึ่งอีเวนท์ที่จัดไปพร้อมๆกันนั่นก็คือ
Museumsufer Festival.
หรือว่าเทศกาลพิพิธภัณฑ์ริมแม่น้ำ ซึ่งรอบๆของแม่น้ำนี้นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า พิพิธภัณฑ์ด้วยกัน โดยเทศกาลนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม วัน เราจ่ายเพียงแค่ เจ็ด ยูโร เราสามารถเข้าพิพิธภัณฑ์กี่รอบก็ได้กี่ที่ก็ได้ เป็นการให้ความสำคัญและสนับสนุนให้คนเข้าใจและสนใจวัฒนธรรมและพิพิธภัณฑ์มากขึ้น แต่ด้วยความที่รอบนี้เกลมาเวลาน้อยนะคะ ก็จะไม่ได้พาไปดูพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะ แต่ก็มาดูอีเวนต์ริมแม่น้ำนี้แทนเนาะ มองดูจากบนสะพานเมื่อกี้ก็จะเห็นเวทีมากกว่า สิบ เวทีได้เลยนะ ก็เลือกเอานะคะว่าเรา enjoy music แบบไหนนะคะ เราก็ไปอยู่ตรง stage นั้นได้เลย คั่นกลางระหว่างแต่ละเวทีแต่ละดีเจก็จะมีอาหารขายแล้วก็มีเบียร์ขาย ร้านนี้ขายพาเรล่าค่ะ เป็นการย่างเนื้อชิ้นใหญ่ๆนะ น่าสนใจมากนะคะ มีร้านสักมาเปิดด้วย บาร์ขายเบียร์แอลกอฮอล์ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ บางครั้งเขาก็เซ็ตสวยแบบนี้เลย บางครั้งก็เป็นแค่ซุ้มเล็กๆ สำหรับผู้ใหญ่ที่ไม่อยาก dance ก็มานั่งเป็นเก้าอี้ชายหาดนะคะ ถ้านั่งริมน้ำอาจจะตกลงไปได้ แอไม่ได้มีแค่บูธดีเจอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามีร้องสดด้วย ชอบความเป็นตัวของตัวเองของพี่คนนี้มากเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้เทพมากนะคะ เล่นดนตรีเองร้องเองแล้วร้องเพลงแบบว่าใช้ energy ด้วยสุดไปเลย ส่วนร้านนี้ขายสตรอเบอรี่พันช์ค่ะ ให้เนื้อสตรอเบอรี่กันเน้นๆเลยนะรสมาก วันนี้น้ำค่อนข้างเชี่ยวนะคะ กลุ่มนี้เขาเล่น stand up paddle กันเนี่ย ตามน้ำน่าจะพอได้อยู่แต่ขากลับนี่น่าจะยาก เกลเดินมาจนสุดงานแล้วค่ะ รวมๆแล้วเนี่ยก็เดินมา สาม สะพานด้วยกัน อันนี้คือสะพานสุดท้ายนะ คนก็มาถ่ายรูปกัน มองกลับไปจากฝั่งที่เราเพิ่งข้ามมาเนี่ย มันจะเป็น business district นะคะ มันก็จะมีตึกสูงๆ เป็นแบบ skyline ถ่ายรูปสวย แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ อันนี้คือถนนเส้นที่ติดกับแม่น้ำนะ แล้วมันจะมีอีกเส้นหนึ่งที่คู่ขนานกันอยู่ เป็นแบบ walking street ก็คือว่าเขาปิดถนน ปกติมันจะเป็นถนนให้รถวิ่ง แต่ว่าช่วงงานเนี่ยเขาปิดถนนให้เป็นถนนคนเดิน เดี๋ยวพาไปดูกัน นี่เลยคนเยอะมากแล้วทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นพวก museum ต่างๆ ตามทางเลยนะ แถวๆนี้ก็จะเป็นโซนพวก gift shop handmade โซนพวกแฟชั่น ขายของขายเสื้อผ้า รวมไปถึงขายจิวเวลรี่ด้วยนะคะ ร้านนี้น่ารักมากค่ะทุกคน เป็นร้านขายแปรงนะ แล้วเป็นแบบ handmade คือมันนุ่มมากเลยอะ ต่อมาเราเริ่มเดินมาถึงโซนขายอาหารกันแล้วนะ แวะซื้อน้ำหน่อยคอแห้ง อันนี้เป็นน้ำน้ำผึ้งมะนาว ตอนแรกที่ชิมก็แปลกใจค่ะ เพราะว่ามันเป็นรสชาติชามะนาวที่นุ่มนวลมาก ไม่เหมือนชามะนาวทั่วไป สี่แยกก็จะวุ่นวายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอาหารอะไรขายบ้าง แน่นอนอยู่เยอรมันก็ต้องมีไส้กรอกเยอรมันค่ะ และอันนี้ก็เป็น Turkish cuisine ค่ะ เป็นแป้งนะ แล้วเขาก็เอามายัดไส้ แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็ไปอังไฟ ถ้าใครที่ดูคลิปวิดีโอของเกลที่ไป Winter Night Market ที่เมลเบิร์นเนี่ย ก็จะเคยเห็นมาก่อน และร้านนี้ขายอาหารปากีสถานค่ะ กำลังย่างกันอยู่เลย และร้านนี้วัยรุ่นกับเด็กๆชอบนะคะ ขาย Slurpee กับขายไอศครีม Banana แอปเปิล สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต มีร้านอาหารเวียดนามด้วยนะ แต่ยังไม่เจอร้านอาหารไทยเลย พี่ผู้หญิงคนนี้เขาขายเครปค่ะ แต่มันไม่น่าจะเหมือนเครปบ้านเรานะคะ เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะเป็นเครปแบบนิ่ม ซึ่งเขาจะพับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็วางเอาไว้บนขนมปังแป้งกรอบอีกแผ่นหนึ่ง ก็คือจะได้ความกรอบจากขนมปังอีกแผ่นนั่นแหละค่ะ ร้านน้ำนี้ขายน้ำพันช์รวมไปถึงแอลกอฮอล์ด้วย และเกลก็ได้เดินผ่าน Film Museum ซึ่งเขามีมาสคอตของ Star Wars มาให้เราถ่ายรูป เกลก็เลยไม่พลาดค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเดินกันต่อ งานเขาใหญ่จริงๆนะเนี่ย นี่ขนาดเกลยังไม่ได้เดินย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะไปเดินฝั่งนั้นนะ อันนี้น่าจะเป็นพวกเหล้าดองเหล้าหมักนะ เป็นแบบ ดี ไอ วาย ทำกันเอง แต่ว่าภาชนะที่เขาใส่เนี่ยมันดูเก๋ไก๋ยูเรกาอยู่นะ ไม่ได้ใส่ไหเหมือนบ้านเรา น้องคนนี้น่าเหนื่อยมาก น่ารัก อันนี้เป็นขนมปังที่เวลาเขาตัดมาชีสมันทะลักออกมาเลยทุกคน ร้านนี้ย่างปลาแซลมอนด้วยเตาถ่านมันต้องหอมมากแน่ๆ ส่วนร้านนี้มันน่ารักไม่ไหวทุกคน คือปกติเกลอะคิดว่าตุ๊กตาเนี่ยเอาไว้สำหรับเด็กเท่านั้น แต่พอเห็นร้านนี้แล้วใจละลายอยากได้เป็นของตัวเอง เดินมาเจอร้านอาหารเกาหลีด้วยค่ะ คิดไปคิดมาแปลกดีนะ เรายังไม่เจอร้านอาหารญี่ปุ่นเลย แอบมีเวทีหลบมุมด้วยค่ะ ต้องเดินเข้าซอยมา ในที่สุดเราก็เดินย้อนกลับมาที่เดิมค่ะ ยังเหลือไปเดินอีกฝั่งหนึ่ง ลุยกันต่อเลย อารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเวทีก็จะแตกต่างกัน ซุ้มนี้เหมือนกันกับฝั่งแรกที่เราไปดูเลย และเกลก็โดนจนได้ขนาดกินข้าวมาแล้วนะ แต่พอเห็นของโปรดยังไงก็ต้องซื้อกิน ชูโรสพร้อมนูเทลล่ากับแอลมอนด์ my god คืนนี้ยังอีกยาวไกลนะคะ โอ้โห เติมกันให้แน่นเลย มีเครื่องเล่นงานวัดสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ และแล้วฝนก็ตกลงมา พระอาทิตย์ใกล้ตกดินด้วยคนกำลังเยอะเลย แต่โชคดีฝนหยุดเราก็แดนซ์กันต่อ แม่พอฟ้ามันเริ่มจะมืดบรรยากาศมันได้นะคะเนี่ยเพลงมันเริ่มตืดขึ้นแดนซ์ขึ้นแล้วแหละ แม่ลูกข้างๆน่ารักมากมาตืดด้วยกัน ตัดภาพมาค่ะ แม่มันก็ยังไม่มืดสักทีแต่ว่าเหนื่อยแล้วก็เลยขอตัวกลับโรงแรมซะก่อนนั่ง tram กลับเหมือนเดิมนะคะ เจอกัน อี พี หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย